สวัสดีค่ะ แน็ก ชาลี ตอบชัดๆ จีบกามิน สาวเกาหลีจริงหรือไม่ ไปอยู่จุดนั้นใช้ใจ 100% ขนาดนี้ เขาต้องรู้แล้วแหละ
Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from
เป็นคู่จิ้นที่มาแรงที่แฟนๆติดตามกันอยู่ค่ะ ทั้งลุ้นทั้งเชียร์กันเพียบ สำหรับแน็ก ชาลีกับอินฟลูเอนเซอร์สาวเกาหลีกามินค่ะ โดยเฉพาะโมเมนต์ที่หนุ่มแน็กชวนสาวกามินมาไทยในช่วงเดือนแห่งความรัก และกามินเองก็มาค่ะ แน็กที่ติดงานก็ส่งคุณแม่ไปรับ และจากนั้นค่ะได้ถ่ายคอนเทนต์ด้วยกัน ทางแน็กเองก็คอย take care สุดๆไปเลย แถมมีคอมเมนต์หยอดจนหลายๆคนสงสัยว่าแน็กจีบกามินหรือเปล่า คู่นี้จะมีลุ้นหรือเปล่าค่ะ โดยล่าสุดค่ะหนุ่มแน็ก ชาลีก็ได้ตอบคำถามพี่ๆสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบชัดๆ ไม่มีกักว่าจีบผมจีบที่เห็นผมเข้าไปอยู่ในจุดนั้น เราใช้ใจ 100% ด้วย ใช่ผมจีบจริงๆครับ เรียกเสียงกรี๊ดกราดกันเกลียวกราย เรียกว่าศึกษาไหม ใช่ศึกษาเขาด้วยกัน พร้อมคนไทยทุกๆคนค่ะ
Ready to explode right up in the sky.
และนอกจากนี้ค่ะ หนุ่มแน็ก ชาลียังเปิดใจอีกว่า ผมลุยเต็มร้อยจนโดนคนด่า แต่จะเป็นไงก็เป็นงั้น มันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เราคิดว่าอาจต้องหยุดบ้าง แต่ไม่เป็นไร เดินทัพกันใหม่ พร้อมลูกทัพของชาลี ถามว่าเขารู้ไหมว่าเราจีบขนาดนี้ต้องรู้แหละ หลังกล้องต้องมีคุยกันบ้างอยู่แล้ว
We are heroes tonight.
ตอนนี้ก็มีจีบคนเดียวและเป็นยังไงก็เป็นไปตามยถากรรม เรื่องระยะทางเกาหลีก็แค่ปากซอย มันไม่มีปัญหาอะไร ส่วนเรื่องของแฟนคลับเชียร์เยอะให้คบกัน ก็มีกดดันแต่ไม่เป็นไร สุดท้ายเราก็เป็นคนตัดสินใจทุกอย่างเอง เราก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นตามที่มันต้องเป็น ถึงมันจะไม่ได้ธรรมชาติ 100% แต่เราใช้ความจริงใจเข้าไปด้วย คือธรรมชาติที่เราทำมีความสุขมากครับ